กับสวัสดีครับ พี่น้องสุภูสุคนนาคราชสายมงคลคนเมืองช้างนาคราชเมืองสุรินทร์คนเก่าคนเดิมครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้กับผมหยิบหลวงพ่อคูณมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกรุ่นครับ อีกรุ่น เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธเป็นล็อกเก็ตเนาะครับเนาะ มันจะเป็นล็อกเก็ตครับ นี่เป็นเหมือนล็อกเก็ต นี่ครับ ผมได้มาสององค์บ่แม่นสององค์หรอกครับ ผมได้มาหลายองค์อยู่ครับ ก็แบ่งหมู่เข้าไปแล้วครับ เหลือสององค์เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ เป็นล็อกเก็ตที่ระลึกหล่อหัวใจ ที่ระลึกหล่อหัวใจ หัวใจที่เอาไปประดิษฐานในองค์หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ วัดบ้านไร่ วัดบ้านไร่ 2เนาะครับเนาะ วัดบ้านไร่ 2วัดบุไผ่เนาะ วังน้ำเขียว จังหวัดโคราชครับ ผมไปได้มาก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับถือว่าเป็นล็อกเก็ตที่สร้างขึ้นมาเพื่อระลึกในพิธีหล่อทองหล่อหัวใจบรรจุรูปหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ของวัดบุไผ่ครับ หรือวัดบ้านไร่ 2เอาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ เป็นล็อกเก็ตที่สร้างในปีพ.ศ. 2561 ครับ ได้มาผมได้ดุนเลยแหละครับแต่บ่ได้เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ส่วนด้านหลังก็สิฝังตะกรุดครับ ด้านหลังก็จะฝังตะกรุด แล้วก็มีพวกไอ้บริขารบาทต่างๆเนาะครับเนาะก็ถือว่าน่าเก็บ น่าเก็บน่าบูชาอีกรุ่นครับ เป็นรูปล็อกเก็ตรูปเหมือนหลวงพ่อคูณซึ่งสร้างในปีพ.ศ. 2561 วัดบุไผ่หรือวัดบ้านไร่ 2นี่ครับนี่องค์หนึ่งครับ วัดบ้านไร่ 2อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 6 ตุลา วันที่ 6 ตุลา 61เนาะครับเนาะน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาครับไปศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมได้เด้อครับผม หลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่น เดี๋ยวผมก็สิหามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับนี่ผมก็ได้มาใหม่ครับ นี่ก็ได้มาใหม่เหมือนกันนี่พายกุมารครับพายกุมารหลวงพ่อคูณนี่ ปี 57 ครับ ปีสุดท้ายของหลวงพ่อเนาะครับเนาะ พลายกุมารเจริญพรชินบัญชร สวยๆ ครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับ มื้อนี้เบิ่งล็อกเก็ตก่อนครับ ให้ดูล็อกเก็ตก่อน ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตกับพระใหม่ครับ ไม่ทันหลวงพ่อนะครับ ไม่ทันหลวงพ่อ ถือว่าเป็นสวยๆ ครับ น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา ก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ศึกษานำกันเนาะครับเนาะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่นครับ แล้วแต่สิไปพบไปเจออยู่หม่องใดครับ ถ้าผมเห็นก็ถือว่า ถ้ามันสวยมันหยังก็สิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ เอามาให้ชมกันเรื่อยๆ อันนี้ก็เก็บไว้เด้อครับเด้อ นี่ผมเช่ามาจากวัดครับ เช่ามาจากวัด เช่ามาจากวัด องค์ละ 100 ครับ เช่ามาองค์ละ 100 ราคาที่วัดครับ องค์ละ 100 เช่ามาสี่ห้าองค์อะครับ ก็แบ่งหมู่เข้าไปแล้วครับ เหลืออยู่สององค์ เหลือสององค์ก็เก็บไว้ครับ เหลือสององค์ ผู้ใดผ่านไปทางอำเภอวังน้ำเขียวก็แวะไหว้สักการะหลวงพ่อได้เด้อครับเด้อ รูปปั้นหลวงพ่อองค์บักใหญ่เด้อครับ วัดบุไผ่ วัดบ้านไร่ 2 สำหรับมื้อนี้ก็ผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันวิดีโอหน้าครับ ว่าผมสิเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับ สำหรับมื้อนี้ก็ผมขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณ จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนองทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ